สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ อันนี้คือนาข้าว ที่กำลังเขียวขจีนะครับ เห็นบ่ ดูนู่นน่ะ นาข้าวที่กำลังเขียว สีสันดูแล้วสบายตา เห็นไหม นู่นน่ะ มองไปทางไหนก็เขียว มีนก มีน้ำ นู่นน่ะ นกเพิ่นก็อยู่นู่นบนต้นไม้นู่น เนี่ย สีเขียว ดูแล้วสบายตา สบายใจ เห็นไหม พู้นน่ะ ฝั่งนี้ก็อีกฝั่งนึง นี่ด้านนี้ข้าวก็กำลังขึ้นแล้ว นี่เห็นไหม อีกหน่อยถ้าข้าวขึ้นเต็มจะสวยมาก ขอบอกเลย เห็นไหม มันจะเป็นแปลงใหญ่ แล้วก็สวย ดูแล้วเย็นตาเย็นใจแน่นอน นี่ตรงนี้ก็อีกหนึ่งแปลงของพ่อๆ เพิ่น นี่เห็นไหม น้ำเต็ม ข้าวเขียว ดูแล้วสบายตา โอ้ สดชื่น นู่นเห็นไหม ยาวไปนู่นน่ะ ถ้าลงรอสักพักนึง เดี๋ยวข้าวมันขึ้นมาพร้อมๆ กัน แล้วมันจะสวยมาก ได้บรรยากาศฟิน ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ดูบรรยากาศงามๆ แบบสบายๆ นี่ ส่วนด้านนี้ก็อีกหนึ่งแปลง เห็นไหม ของเพิ่นมีสวนมะม่วง มีต้นไม้นานาพันธุ์ มีทั้งไม้ผล เอาไว้รับประทานไว้ขายของเพิ่น เราก็อาศัยวิวเพิ่นนำ วันนี้ภารกิจของพี่เพชรก็มีอีกเยอะ ต้องทำอะไรอีกเยอะ ไหนจะทำบ้งทำบ้านเนาะ นี่ก็พาชมบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ <coughs> รอบๆ บ้านเรา บ้านปลาทองเรา นี่เห็นไหม ส่วนท้องไร่ท้องนาก็เห็นแล้วสบายตาสบายใจ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร อยู่กันสองตายาย มอมอแม่แม่ เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ก็บ้าน ทางนี้ก็คลองไส้ไก่ น้ำเริ่มใสแล้ว ที่พี่เพชรปลูก เอ้ย พี่เพชรขุดไว้นะ คลองไส้เป็ด ไส้เป็ดนู่น ยาวไปนู่น น้ำใสแล้ว บัวก็ที่ปลูกไว้ก็ขึ้นแล้ว โอ้ มีงูนำต้น งูกินปลาบ่ น้ำที่ปลูกไว้ก็ เอ้ย บัวที่ปลูกไว้ก็เริ่มขึ้นแล้ว เห็นไหม แตกใบออกมาแล้ว เนี่ย บัวเป็นบัวปลูกไว้ในคลอง คลองไส้เป็ดแล้ว เห็นไหม นู่นน่ะ ยาวไปนู่นเลย คลองไส้เป็ดเรา พี่โคก็เรียกแล้ว ห่างพ่อมาได้เลย นู่นน่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นแนวต้นกล้วยของพ่อจันเพิ่น เพิ่นปลูกกล้วยไว้ แล้วก็ทำเป็นโรงนาเพิ่น นี่เห็นไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ ท้องฟ้าก็ วันนี้ก็ไม่มีแดด แดดก็ไม่เยอะ แดดบางๆ ท้องฟ้าก็ยังครึ้ม ครึ้มๆ อยู่ แต่บรรยากาศแบบนี้แหละดี มันไม่ร้อน เพราะว่าท้องฟ้าครึ้มแดดน้อย แล้วก็ลมเย็นทั้งวันเลยวันนี้ กลางวันนี่ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย เพราะว่ามันอยู่กลางทุ่ง ลมโชยลมโกรกทั้งวัน เป็นหม่องนอนเว็นได้เลยว่าต่อไป คันมีอู่นี่แขวนอู่นอน นอนเว็นนี่สบายเลย คันผู้ใดมักนอนเว็นวะ นอนเว็นได้เบิดมื้อแหละ เห็นปะ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปให้พวกเราเด้อ พี่นัท พี่เพชรครับ และเด็กน้อยอีกสามคน ขอบพระคุณพี่ๆ เด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย